ครูโลกู้เฟสสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับในการกู้ Facebook นะครับเคสนี้ก็มาด้วยอาการนะครับ Facebook โดนแฮกอีกแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ไม่สามารถเข้า Facebook ได้นะครับตั้งแต่เวลาตี 1นะครับนะจากที่เข้าไปดูนะครับเฟซโดนเปลี่ยนเมลเปลี่ยนรหัสผ่านไปแล้วนะครับ นี่คือเฟซของเจ้าตัวเขานะครับนะไม่สามารถเข้าได้แล้วนะครับนะในการเข้าไปกู้นะครับ จะมีค่ามัดจำก่อน 300 บาทนะครับ ในการเข้าไปกู้นะครับ จากที่เข้าไปดูนะครับ Facebook โดนติดล็อกนะครับนะติดล็อกไม่สามารถเข้าเฟซได้นะครับ ผมก็ทำการส่งเอกสารนะครับ หาเจ้าหน้าที่นะครับ ในการเข้าไปกู้ เคสนี้ก็ใช้เวลาเกือบไม่นานนะครับกับ 3 ชั่วโมงเองนะครับนะก็สามารถเข้า Facebook ได้แล้วนะครับ เคสนี้นะก็ไม่ยากนะครับสำหรับในการกู้ Facebook นะครับ ถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้รีบทักมาได้เลยครับ ยินดีให้บริการครับ